โอ้น้องหวานจ๋า ชาตินี้ อ้ายบุญน้อยอีหลี ที่บ่ได้น้องหวานมาเป็นเมียของอ้าย มันคงสิเป็นกรรมของอ้าย ฮักน้อง แต่ด้านมาได้เอ่ยซึ่งมันเป็นแม่หม้ายผัวตายมา3 คนแล้ว ผัวคนที่สี่อย่างอ้ายสิตายมื้อใดก็ยังบ่ฮู้ แต่ก่อนสิตายนี่ อ้ายต้องฆ่าของน้องหวานให้ได้จักเทื่อหนึ่งก็ยังดี บักผา มึงอย่าเพ้อกันแล้วกัน
เบิ่งหยังไอ้ยิน
โอ้ยตื่นเบิดเลย คือมาเงียบแท้น้องเนย
นี่ยังบ่ทันได้เศร้าบ้าฮักอีหวานอยู่ติ ตอนเนี้ยเจ้าก็เป็นพี่อ้ายมันละแล้วมันก็แต่งงานกับบักผาแล้ว
โอ้ยอ้ายก็แค่มาเบิ่งความเรียบร้อยเท่านั้นละ ย่านบักพาน่ะมันมาทำลายร่างกายน้องเมียของอ้าย
ก่อนสิเป็นห่วงคนอื่นอ่ะ เป็นห่วงเจ้าของก่อนดีบ่ ไป เมียบ้าน สิเมียหรือบ่เมีย
เอา เมียของเมียเอากูเป็นไห้แต่ว่า กูย่านกูตายตามบรรดาผัวเก่าๆมึงบอก
แม่นคันมึงบ่ย่านตายเนี่ยคันมึงบ่เศร้าหาอีหวานอ่ะมึงตายแน่ๆเลย
กูสิแกล้งมันให้สะใจ ขันมันเฮ็ดกันแห้งๆ กระดิ่งมันก็สิดัง มันก็สิเสียอารมณ์ แล้วมันก็สิบ่มีความสุข
ไอ้ผา ดัน ดันแห้งๆดันแห้งอีกจักหน่อย
เดี๋ยว อ้ายขอพักจะข้าวก่อน
โอ๊ย ส่ำนี้ก็เบิดแห้งแล้ว กินน้ำก่อนสนะ
อ่ะ โอเค คันซั้นเฮามาเฮ็ดกันต่อเลย อ้ายว่าเมื่อตะกี้นี่ มันบ่ตรงอะนะ เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดให้ตรงๆนะ
ดันแห้งอีกจักหน่อย
ถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวอ้ายมา
จ้า ไอ้ผา เห็นอีหยังบ่
น้องหวาน ถ่ายจะเข้าเด้อได้มา
จ้า
บ้านหลังนี้นอนแล้วปะจ้า
อ๋อ นอนและจ้า
แล้วที่ว่าวได้น่ะ คนหรือหมาล่ะ อย่าเฮ็ดกันแห้งหลายเด้อ
มึงปักผา จากมือนึงกูต้องเอาชนะมึงให้ได้ เมียมึงต้องตกเป็นของกู
เมียไผเป็นของไผอีหยังไอ้ยิน
ไอ้นอนละเมอจ้า
เมื่อตี หาขวงเอ้ยแล้วเมื่อมึงยังหูโตอีกเนาะ